สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับพามาดูเขาเรียกว่า อ่าต้นใบเสมานะครับ ใบเสมาก็คือใบเสมาตัวนี้ก็เรียกว่าใบเสมา อ่ามีหนามครับบางคนก็ตระกูลเดียวกับวรไอ้ต้นกระบองเพชรนะครับ นี่ พอต้นนี้จะเกิดง่ายครับพอทิ้งก้านไว้ตรงไหนหรือใบตรงไหนปั๊บ หักหน่อยเดียววางแล้วก็ขึ้นเองครับ ตอนนี้ก็ ที่ตรงนี้ก็ นะทิ้งเอาไว้โดย ขึ้นตามชายป่าชายเขานะครับนี่ นะครับแล้วก็ที่รกร้าง นะครับ ไม่มีใครเหลียวแลนะครับ เห็นแม่ค้าหัวใสเอาไปปักที่กระถางนะ หักแค่แค่ใบแค่นี้นะครับนี่ใบแค่นี้นะครับหักแค่นี้หักหักแค่ตรงนี้ไปตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้จิ้มมาประมาณแค่นี้ นะลุงดำจะให้เห็นเนี่ยตรงนี้นะครับ หักใบที่แก่ๆหน่อยครับถ้าสีอ่อนก็อย่าไปหักหักมันแก่ๆหน่อย หักเสร็จแล้วหักแค่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ หรือมีดปาดปาดตรงนี้ปั๊บแล้วก็ฝังประมาณแค่นี้ หนึ่งส่วนสามนะครับฝังไปหนึ่งส่วน นะครับฝังข้างล่าง ฝังข้างล่างตรงนี้ครับรากจะออกไวมากครับ ตรงนี้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งครับหาดูได้ยากนะครับตอนนี้ ลุงดำเห็นเป็นร้อยๆเลยครับนี่ ถ้าขยายก็รวยเลยครับคนไหนหัวใสหรืออยาก ไม่มีอาชีพนะครับ ไม่มีอาชีพก็เอาตรงนี้มาทำอาชีพได้เลยครับตอนนี้ นี่ครับนี่ นะครับใครอยากได้หรือยังไงก็โทรมาหาลุงดำ นะครับ ถ้าเราเด็ดไปปลูก นิดหน่อยก็ดีนะครับ บางคนก็บอกว่าปลูกแล้วตัวนี้มันจะลามไวมากนะครับ ลามไวแล้วก็หนามที่เขาจะเป็น นี่ครับ บางคนก็เรียกใบเสมาใบเสมาหนามครับเนี่ย หนามตามไปก็จะเกิดก็เรียกว่า มันจะเป็นแผลที่เป็นขาวๆแบบสิว พอมันโดนตำแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าคนแพ้นะครับนี่ครับ มีเยอะแยะเลยครับนี่ตรงนี้ก็มีโอ้ มีเยอะครับ หลายกอหลายต้นนะครับนี่ นะครับนี่ นี่ นี่ครับเต็มเลยครับดอกจะเป็นสีนี้ครับดอกเป็นสีนี้ นะครับนี่ดอกเป็นสีนี้ นะครับนี่ดอกจะเป็นสีแดงๆนี่ครับ นี่ครับดอกมันสุกแล้วครับนี่ ไม่รู้ว่าลุงดำก็ไม่รู้ว่า เอาดอกนี่ไป ไปเพาะได้เปล่านะครับ นี่พอลุงดำจับในนี้ก็สุกลุงดำก็โยนไว้ที่เดิมเนี่ย นะครับเออไว้ที่นี้นะครับ ไว้ให้มันงอกต่อไปเยอะนะครับนี่ตรงนี้ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าถ่ายเซลฟี่ อ่ากระบองเพชรก็ได้นะครับนี่ครับนี่ นะครับโอ้โหบางต้นกอนี่สวยมากนะครับ แมลงคำทำอะไรไม่ได้ครับนี่ครับโคนต้นโคนเดียวขยายกิ่ง กอใหญ่มากครับ นู่นไปถึงนู่นเลยครับเยอะแยะ นี่อย่างนี้กอใหญ่สงสัยจะเป็น กอแม่พันธุ์นะครับนี่ นะครับลุงดำก็มาให้ดูนะครับนี่ นะครับ ถ้าเก็บไปปลูกใส่กระถางขายให้คนที่ ชอบใจหรือยังไงนะครับ ก็ราคาดีครับวันนั้นลุงดำไปเห็นที่ศูนย์ ขายต้นไม้ศูนย์พืชพันธุ์นะครับ ก็กิ่งนี้ก็ต้นเดียวก็อย่างนี้บางคนก็ขายสิบบาทนะครับ สิบบาทยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทตรงนี้ เนี่ยตัดแค่นี้ก็ ฝังไว้ลงดินก็อัตราส่วนก็ โผล่ออกจากดินประมาณสองส่วนฝังไว้ส่วนหนึ่งนะครับอัตราส่วนการปลูกที่ลุงดำเคยปลูกแล้วเกิดนะครับ นะครับ ใครจะเอาไปลองให้ลุงดำไปลองปลูกแบบลุงดำก็ลองนะครับ นะครับ แต่วิชาการเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ลุงดำ คนแถวนี้ที่ลุงดำก็บอกว่าใบเสมาหนาม หรือกระบองเพชรใบหนามอะไรเงี้ย นะครับ อาตระกูลเดียวกับกระบองเพชรนะครับ นะครับตอนนี้ลุงดำก็ไม่รู้นะครับรู้แต่ชาวบ้านเรียกว่า ใบเสมาหนามหรือใบ กระบองเพชรหนามใบหนามอย่างเงี้ย แค่นี้นะครับจากลุงดำครับ สวัสดีครับ